มาดูเที่ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชม มันพยาค่าเช่นกัน เป็นเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาร่องน้ำแดง เจอสาวสวยเมืองฟ้าชอสามสิบสามครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้ ออ
เอา
กมาแล้วจ้า
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูเรือยาวครับคู่นี้คู่ที่ยี่สิบห้ามาดูครับท่านผู้ชมสาวสวยเมืองฟ้ากับเพชรดำกาฬสินธุ์เอาเลยเว้ยเอาละวะหนึ่งเกียร์สองหลอกเกียร์สี่ตามบี้กันเข้ามาดูสิว่าไผจะเป็นไผท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกเอาละเว้ยเอาละวะเอาจริงแล้วคู่นี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
เอาแล้วครับถึงตรงนี้ครับก็เริ่มเบียดเสียสีกันมาว่าอย่างไงสาวสวยเมืองฟ้าสาวสวยเมืองฟ้าไม่มีอะไรเสียแล้วต้องเอาเป็นแชมป์ไม่ได้ต้องเอาชิงที่หนึ่งให้ได้เริ่มเบียดเสียสีเริ่มสับเริ่มพายเริ่มคอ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 ตีแรงแสงหนีมาแล้วว่ายังไงทางด้านเพชรดำสาวสินลาวาก็ไม่ยอมเหมือนกันละเว้
เรียกว่าอึกคึกคือทึกคึกโคมแม่บืดฟ้าบนดินฟ้าสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนออกมาด้วยแรงอัดสันกันมาอย่างเต็มสปีดสุดเข็มความเมามันเอาแล้วใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญก็เจอกระจังใส่กันมาไม่ธรรมดาว่ายังไงกาฬสินธุ์นะมาเริ่มขยับบี้เริ่มขยับบี้เริ่มเบียดจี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 มาแล้วจ้
ย
โอ้ยกี้เป็นกี้แล้วก็ท่านผู้ชมดูดีๆสาวสวยเมืองฟ้าเริ่มเหลื่อมล้ำมาแล้วก็ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆว่ายังไงครับเพชรดำจะปล่อยให้สาวสวยเมืองฟ้าหนีได้หรือไม่ตอนนี้มาดูสิว่าโอ้ยคู่ขี้สูสีเอาเริ่มขยับใบพายขึ้นแล้วท่านผู้ชมหมอหัวเริ่มสับขยับใบพายขึ้นมาแล้วจับตาดูดีๆครับพี่น้อง
า
เอาจะทันหรือไม่ทันรับเริ่มสับเริ่มไปเริ่มของกันแล้วเริ่มเบียดเสียสีกันมาหัวยังไงทันหรือไม่ทันสาวสวยตีแรงแซงหนีในหัวในไทยเริ่มเปิดเปิดเปิดพวดพวด
เข้า
เข้าเส้น
เส้น
เส้นชั
ชั
ชัย
ย
ย
ลำดับต่อไปครับเป็นผล การแข่งขันของเรือ ห้าสิบห้า ใบพายเที่ยวที่สองรอบ รองชนะเลิศ ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเพชรดำกระสินนาวาพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาซึ่งมีนามว่าสาวสวยเมืองฟ้าชอสามสิบสามผลการแข่งขันนะครับคณะกรรมการเส้นใจร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นเรือสาวสวยเมืองฟ้าชอสามสิบสามเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้